เดี๋ยวผมปรับหน้ากล้องก่อนนะครับเพื่อนๆครับแมมืดจริงๆเลยมืดกับมกับบ้านเมืองไทยตอนนี้เลยครับปรับหน้ากล้องก่อนเนาะปรับแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมเนี่ยก็มาจากงานสวดอภิธรรมคุณพ่อนะครับของท่านสสเจียบอมรัดโชกิตรคุณนะครับคราวนี้สองน้วค่ะงานป้าต้อยด้วยอ่าใช่ครับแล้วก็นี่คราวนี้ได้ข่าวว่า มีผู้ร่วมอุดมการของเราโดนจับมาครับก็เลยพูดกันไปพูดกันมาเว่าเราแวะมาหาเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่าบางคนก็บ้านอยู่ไกลบางคนก็บ้านอยู่ใกล้แต่ว,ว่าแวะมาหาเขาหน่อยเพื่อจะได้ดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับน้องอะไรนะชื่อเล่นชื่อน้องกล้องเด็กรามค่ะเด็กวิปมะลามครับน้องกล้องเ,เน,ององนี่ยเขาโดนมีโดนข้หานะครับลแล้วก็ ด้วยความห่วงใยครับก็เลยตามมาดูครับมาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้านะครับเราก็จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะครับเป็นเป็นเอฟซีของเด็กคนนี้นะน้องกล้องน้องกล้องน้องกล้องของตัวเองมากเราคุยอย่างเรียกง่ายกัะได้เยอะน้องกล้องนะครับอ๋อที่ว่าคนละครั้งอะไรกําลังนึกอยู่ว่า คนใต้ที่มาขึ้นที่เรือนจาเราอะนะอันนั้นอันนั้นนครนครนั่นคือน้องกุ๊กกุ๊กรักมะแขงอันนั้นโอ้โหหัวหน้าแกงเงี้ยหัวหน้าหัวหน้ากินึงก็เพื่อนเพื่อนครับผมก็พาเพื่อนเพื่อนมาที่สอนอบางแก้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับเก็บหูฟังก่อนนี่ครับแล้วก็ก็รู้ว่าดึกฮะผมรู้ว่าดึกนะครับแล้วก็ มันเพลินค่ะเพราะราว่าเรานะว่าแค่ประมาณสองทุ่มเรามาจากนะครวรีมาเราก็มาเรื่อยๆเพราะว่ามีเรามีเพื่อนพี่น้องเยอะครับเราก็ส่งพี่น้องมาที่ละจุดสองจุดนะคะ<อ>คือถ้ายอยส่งพี่น้องลงที่รุ่นที่นี่ครับเรามาทางด่วนไม่ได้เพราะเราญาติเยอะพี่น้องเราน่ารักครับเราต้องดูแลกันนะครับนั่งกระบ,บะหลังกันมาก็เลยเป็นที่มาว่าเราเดินทางช้ามาถึงที่นี่ช้าครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพอลงรถแล้วน,นออ้องแอนก็ถือกล้องไปนะ <Okay. S 1> ก,ก็คืออธิบายให้เพ,พื่อนเพื่อนฟังนะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้สวัสดีย่าไม่อยู่แล้วมไม่อ,อ,อ,มอะังถามก่อนถามก่อนถามก่อนว่าต้องท้อย่างเดียวครับตอนนี้เรามีมีข้อมูลเลยเถ้าอย่างไรเราก็ไปได้ไปส่งพี่น้องเราขึ้นรถไฟฟ้าทันครับ บุกรามครับเหงอยู่นี่ไหมครับอ๋อเราเจอแล้วครับเราทราบข่าวว่าพี่น้องเราพี่น้องเราเจอปัญหาครับเราก็เลยตามมาดูเราลองไปถือก้าวกันดีแต่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคด้นะครับไปซื้อน้ำซื้ออะไรพวกนี้ครับแม่อ่าอยู่ในมุมมืดนะครับเดี๋ยวผม ผมกำลังตั้งคือผมร้ายอยู่แล้วก็มาจากงานจบนักธรามโถมแล้วกะ<อ>ว,ว่าจะกลับบ้านกันแล้วแหละแต่ว,ว่าคิดว่าพูดถึงก็ตามมาดูหน่อยคนะว่าผมนอนนี่กันที่อะไรกันว่าคืนนอนสอนอน,อน,อนทุกสอ,องห้องคืนนี้เปลี่ยนกัะดานที่โอโมานอนนี่กันโโเดี๋ยวนะ โอ้โหขาขาขาาขาานเพื่อนครับรู้สึกอยู่ในมุมมืดนะฮะเราจะยคโอ้เราไม่เห็นอะไรเลยเห็นความมืดนะครับเดี๋ยวเราจะตรงนี้เขาไม่มีไฟให้เราใช่ไหมครับ เพื่อนๆครับเราเรามาถึงแล้วครับสอนอบางแก้วแต่ว่าแต่นี้มืดมืดมากผมก็พยายามจะหาข่าวว่าน้องเราที่โดนเนี่ยมัน,เป,น,เ,ปนเป็นเรื่องรายละเอียดยังไงฮะเดี๋ยวค่อยค่ยค่อยคุยไปพร้อมๆกันเลยครับโอ้โหมันมืดมันมืดมากมองไม่เห็นใครเลยน่าสงสารน้องมากน้องอยู่กันแค่สามคนเองอะเพื่อนๆ รอเพื่อ,อที่จะรอเป็นเพื่อนกล้องเพื่อที่จะไปศาลพรุ่งนี้นไปศาลตอนกี่โมงครับตำรวจบอกว่าประมาณเก้าโมงสโมงครับพี่เฝ้ากันเลยนะนี่เรานี่นนนเรามีไฟทักดวงหนึ่งนะจะบหมกมากเลยนะมันมืดมากเลยค่ะเพราะว่าวตำรวจเขาไม,ไม่ไม่เปิดไฟให้กุ้งแล้วกุ้งมาอยู่รอน้องนานหรือยังเนีย่ยก็เมื่อคืนนอนที่ตอนอ ตึ้งสองห้องแล้วก็วันนี้ไปพอทพอได้ประกันตัวเสร็จปุ๊บบางแก้วก็ยัดต่อเลยยัดต่อเสร็จปุ๊บผมก็มาเรีันต่อคดีเขาใช้บ้างไหมอันนี้อันนี้เกิดจากอะไรอ่ะปลาใสเหรออ่าน้องแชร์โพสครับผู้ตายมันต้องยกเลิกได้แล้วนะแชรหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้โอ้โหยิ่งว่าเส้นนี่เดี๋ยวจะน่าเกลียดเลยใช่ครับมาไม่มองเห็นอ๋อปัดไฟคือคื คือหนึ่งลอทำไม่เป็นแล้วนะก็บ้างโดนฝนแล้วไอยู่ไนเมื่อเช้าก็ประกันเพรเยนประกันไปสองแสนไม่ใช่อันนั้นมันแฟรไฟอ่ะไม่ใช่ถ้าไฟมันจะเป็นตัวกลมๆอ้จอยมาไม่ใช่ไกลจอยไม่ได้มา ไฟแฟลนะมแสงเพี่เป็เพื่อนครับมันอยู่ในความมืดนะครับเราก็เลยเป่อนที่มาวันนี้่มาวันนี้ที่มาวันนไ้ที่มาวันนี้่มากก้มวนน้่าวนี้ที่มาวันนี้ไี่มาวันไี้ดี่มาวันไ้ที่ม้วันนี้ที่มาวันนี้่มาันน้ี่มวี้่มาวนนี้่มวัน้่าวน้ที่มวันนด้ท่มันน้ไ่มาันน้ที่ม้ที่มาวั้วัน้่มาี้ี่ม้่มันน มันมืดมากเลยค่ะก็สรุปรวมว่ารอไปส่งสารพวกนี้ใช่ไหมรถก็ได้จะจะได้หยุดไล่แล้วเพราะว่ามันมืดมืดมากครับเพื่อนเพื่อนครับเพราะเหตุผลเพราะว่าเราตามมาดูนะครับความเคลื่อนไหวแล้วพอดีว่ามาเจอน้องกุ๊กเนี่ยเขาเป็นกลุ่มรังของแหงอยู่แล้วเขามาดูแลเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณเพืเ่อนๆ26ท่านนะครับที่ตามมาดูไลฟ์ผมอยู่ขนัดน,นี้ครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าผมมาจากงานสอบกันแล้วก็ดีทราบข่าวว่าน้องๆน้องกลุ่มรามนะโดนจับนะครับหนึสองผมก็เลยตามมาฮักกำลังใจนะฮะก็เนื้อหารวมๆมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราพยายามถ้ามีไฟก็จะได้ไลฟ์ต่อถ้าไม่มีไฟก็คงจะต้องหยุดก่อนหรือหรือยังไงดีเอ้า เดี๋ววยวผมช่วยยื่นรุ่ห้ครับพี่อเล็กครับอ่ตันนี้เห็นครับหาข้อมูลหน่อยขอบคุณสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณแฟนเพจพี่อเล็กทุกๆคนเลยนะครับ<ส>ก็ผมน้องกุ๊กนันทงูงนะครับจากเรือขายรากแหงเพื่อประชาธิปไตยนะครับตอนนี้พี่อเล็กแล้วก็แม่ๆทุกๆท,ท่านนะครับก็มาเยี่ยมน้องๆรามตอนนี้น้องกล้องโดนขังอยู่ในคุกสอนอ บางแก้วนะครับก็น้องก้องโดนจับไปไปเมื่อวานนะครับตอน11โมงที่หลังรามข้อหาอ่าพรบอรคอมพิวเตอร์แล้วก็มาตรการหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยปทเป็นคนเป็นคนจับแล้วพวกผมก็ติดต่อน้องก้องไม่ได้เลยน้องก้องหายไปตั้งแต่11โมงผมเจอน้องก้องอีกทีตอน3ามทุ่มเนื่องจากตำรวจยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อแล้วก็การให้การรับบ,รบังคับเชิงให้น้องก้องรับสารภาพเนื่องจาก พยายามบอกน้องก้องว่าถ้าน้องกล้องไม่รับสารภาพเนี่ยน้องก้องจะโดนคดีหนักจะไม่มีงาน Kristen. มีการทําจะต้องติดคุกอะไรประมาณนี้ครับซึ่งไม่ให้น้องกล้องติดต่อทนายและน้องกล้องก็จําเบอร์ใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนปอทอเอาน้องกล้องไปฝากขังไว้ที่สอนทุ่งสองห้องแล้วก็เมื <te peel> ่อ <t ose> ตอนเช้าเอาน้องก้องไปที่ปอทอแล้วก็วิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับกับทางสารอาญานะครับสารอาญาให้ ตำรวจคัดค้านการฝากขัง <_ ull ing> แต่ว่าศาลอนุญาตให้ฝากขังแล้วก็วันนี้ประกันตัวน้องก้องได้ตอนตอนเกือบสี่โมงนะครับ <_ ull ing> ใช้หลักประกันสองแสนบาทจากก <_ ull ing> องทุนรัษฎรนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท,ท่านเลยขอบคุณทานายศูนย์ทนายสิทธิ์ <_ ull ing> แล้วก็พอน้องก้องได้รับการประกันตัวจากปวทน,นะครับน้องก้องตั้งใจว่าคือแม่น้องก้องรออยู่ข้างล่างนะครับแม่ก็น้องก้องบอกผมว่าลงมาน้องก้องเขากลัวแม่นะฮะเขา น้องก้องพ่อแม่แยกทางกันนะครับแล้วก็พ่อเขาก็ป่วยติดเตียงแม่น้องก้องก็ทามานนะครับน้องก้องก็ทางานเลี้ยงตัวเองด้วยแล้วก็น้องก้องก็ตั้งใจว่าลงมาจากที่ประกันตัวที่ปอทจะมากอดแม่แต่ว่าบางเอินเดินยังไม่พ้นประตูปอทเลยฮะสอนอบางบางแก้วนะฮะก็ไปอายัดตัวน้องก้องต่อแล้วก็น้องก้องก็ยังไม่ได้เจอแม่วันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับในชั้นสอบสวนก็สองข้อหาครับพรบปคอมพิวเตอร,ร,อร,ร์แล้วก็มาตราหนึ่งสองพรุ่งนี้ประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับตำรวจจะพาน้องก้องไปที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการเราก็จะยื่นหลักทรัพย์เหมือนเดิมนะครับเท่าที่คุยกับพ,พี่ๆกองทุนแล้วก็สุนทนายสิทธิ์ก็จะยื่นหลักทรัพย์ประมาณสองแสนบาทในการประกันตัวน้องก้องนะครับแต่เรายืนยันตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าน้องก้องไม่สมควรมาโดนคดีแบบนี้ไม่มีใครสมควรต้องมาติดคุกหรือต้องประกันตัวสองแสน เพราะคดีทางการเมืองซึ่งเห็นต่างแค่การเห็นต่างไม่มีใครสมควรต้องมาโดนแบบนี้แล้วก็เรายืนยันมาตลอดว่าเราต้องยกเลิกมาตรารหนึ่งสองนะครับไม่นั้นนะครับฝั่งประเด็จการก็จะเอามาตรการหนึ่งสองมายัดเยียดให้กนเห็นต่างแบบนี้เมื่อวานตัวทอ,อเป็นเจ้าภาพนะครับส่วนวันนี้คนที่แจ้งความความจริงคดีวันนี้ครับคนที่มาแจ้งคือนายสิวพันธ์มานิตรตักุลนะครับซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้แต่เท่าที่ผมเช็คใน Facebook ใน Google เขาคือคนที่แจ้งความคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองคนที่พูดเรื่องนี้ไปทั่วซึ่งเขาคือเนี่ยนี่คือข้อเสียของมาจาร์หนึ่งหนึ่งสองนะครับคุณสิวพันธ์เนี่ยไม่รู้เป็นใครมาจากไหนไม่ได้เป็นคู่กรณีกับน้องก้องไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรกับน้องก้องคล้ายๆกับเน้งน้อยนะครับผมแต่แจ้งความคนอื่นเขาไปทั่วนะครับลองไปเสิร์ชดูนะครับนี่ผมถือว่าผมเห็นมาจากาบัญชีการจับกุมของตำรวจว่าคุณสิวพันธ์เป็นคนไปแจ้งความซึ่ง คุณศิวพันธ์กับน้องก้องก็ไม่เคยเจอกันแล้วไปแจ้งความจับน้องก้องไปแจ้งเป็นผู้เสียหายแล้วตำรวจก็ต้องดําเนินการนะครับก็นี่คือสิ่งที่สําคัญที่เราต้องยกเลิกมาตราหนึ่งสองหรือแก้ไขนะครับไม่นั้นมาตราหนึ่งสองจะเป็นมาตราที่ทําร้ายผู้เห็นตา่างนะครับก็ขอบคุณทีมงานที่อาเล็กขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมน้องๆเครือข่ายรามเมื่อคืนเราก็นอน,นที่สอนอทุ่งสองห้องคืนนี้เราก็มานอน,นที่สอนอบางแก้วเมืออ่อกี้ 2. น้องๆก็ สลับสับเปลี่ยนกันไปอาบน้ํานะครับเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนน้องกล้องเราจะไม่ปล่อยให้เพื่อนเราโดดเดี่ยวนอนคนเดียวเรานอนเป็นเพื่อนน้องกล้องนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานพี่อเล็กนะครับซึ่งน้ําใจนะครับทั้งตั้งแต่ชุดพี่ธนานอน์ชุดไผ่ชุดพิมมี่ทุกๆกคนอยู่ในเรือนจานะครับผมยอมรับน้ําใจทีมงานพี่อเล็กทุกคนอยู่หน้าเรือนจําทุกวนันไม่ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยนี่ผมนับถือน้ําใจจริงๆว่าผมก็ทําไม่ได้เหมือนพี่อเล็ก ผมทําไม่ได้อย่างพวกพี่ๆี่แม่แม่ทุกๆคนที่ไปอยู่หน้าเรือนจําและเสียสละอย่างมากนะครับก็กว่กเป็นเพืพี่อเล็กและก็ทีมงานพี่อเล็กทุกทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่อเล็กกับทีมงานนะครับที่มาเยี่ยมน้องเรือง่า่รามครับขอบคุณครับเราจะไม่ทิ้งก่ลาไม่ทิ้งันขอบ <ขอ S 2> คุณน้อง<า>กุ๊กน้องแหงนะครับคงจะกระจ่างแล้วนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็จะติดตามความเคลื่อนไหวไปทีละขั้นตอนนะครับพรุ่งนี้เราก็ติดตามข่าวกันใหม่วันนี้ผมก็ ให้ดูรอบๆนะครับแล้วผมก็จะหยุดไลฟ์แล้วครับเพราะว่าเราได้เนื้อหากระจ่างจากน้องกบนะครับแล้วนะครับเพื่อนๆครับแค่นี้ก่อนนะเนี่ยมองรอบๆนะครับมืดเนะครับโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วบายบาย